ว้าว เรือที่กำลังเข้ามามันใหญ่มากเลย ฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นเรือแบบนี้ครั้งแรกเลย มีคุกกี้ใส่ชุดแปลกๆลงมาจากเรือด้วย
อะไรกันเจ้าเด็กน้อย ไม่รู้จักกลุ่มการค้าชายเชลเหรอ
ฉันคือหัวหน้าสุดยอดกลุ่มการค้า <laughs> กวาดให้หมดเลย สกัดให้ได้สิ ช่วยหลีกทางหน่อยได้ไหมคุกกี้รสมันปู
ฉันชื่อคุกกี้รสมันจูตั้งหากขนาดชื่อฉันยังจำไม่ได้เลยจะค้าขายยังไงกันนะ ระวังเจ็บตัวล่ะ ช่วยหลบไปทีได้ไหม ถึงตาฉันแล้วสินะ
อย่างน้อยความคิดภายในของพวกเราก็ไม่ต่างไปจากรูปลักษณ์ภายนอกก็แล้วกัน
<laughs> เหรอ เป็นงั้นจริงหรือเปล่านะ
การเดินเรือเหรอ สนุกมากเลย
ถ้าอยากได้ เดี๋ยวฉันหาให้ทุกอย่างเลย
เยี่ยมเลย มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางถัดไปเลยดีไหม
ยินดีที่ได้รู้จักนะพลเมืองใหม่ทั้งหลาย
ท่านราชาตัวน้อย เดี๋ยวฉันเอาอะไรน่าสนุกสนุกมาให้ดูเป็นกรณีพิเศษเลยดีกว่า เอาล่ะท่านราชา ดูนี่สิ
มีของอะไรในนี้ที่ถูกใจท่านบ้างหรือเปล่า
สวยจัง มันคืออะไรหรอ สิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดในชายหาดก็คือฉันนี่ไงล่ะ จี๊ดจ๊าด ลูกตบกลางฤดูร้อน โอ้โห นี่มันอะไรกันน่ะ
ความว่างเปล่ากลืนกินทุกสิ่งโดยที่ไร้คำพูดเชื่อดเฉือน
เดี๋ยวยามอัสดงก็จะต้องสิ้นสุดลงและผู้นั้นก็คงจะเป็นเหมือนกับข้า
ไม่มีความหมายแล้ว
จงคืนสู่ความว่างเปล่า
ที่มั่นใจอย่างหนึ่งก็คือ กำลังมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในโลกคุกกี้
ท่านหัวหน้า พร้อมออกเดินทางแล้ว
คุกกี้รัน คิงดอม ทั้งหมดต่อจากนี้ขอให้ตั้งสติให้ดีได้เวลาออกทะเลแล้ว